ทำงานอาชีพนี้ตอนเป็นอาชีพตัวแทนเนี่ยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2556 ถ้านับย้อนกลับไปก็ประมาณ 7 ปีนะคะ เป็นตัวแทนตอนปี 56 ขึ้นตำแหน่งผู้บริหารหน่วย ก็ตอนเข้ามาเป็นตัวแทนเดือนกรกฎาคม 56 กรกฎาแล้วก็สิงหาแล้วก็กันยาภาคก็ขึ้นตำแหน่งผู้บริหารหน่วยเหมือนหลายๆท่านที่นั่งในห้องนี้ นะคะ เดือนหนึ่ง2 เดือนขึ้นตำแหน่งหน่วยแล้ว แต่ถ้าเป็นหน่วยสามารถขึ้นได้เลย เข้ามาปุ๊บมีใบอนุญาตใช่ไหมคะ แล้วก็มีตัวแทนในสังกัด1 คน แล้วก็เป็นผู้บริหารหน่วย หลังจากนั้นภาคก็ขึ้นตำแหน่งผู้บริหารศูนย์ เป็นผู้บริหารศูนย์จะต้องทำคอมมิชชั่นเท่าไหร่คะ 75,000 โหหน่วยตอบเสียงดังเลยศูนย์ละคะ 75,000 เนาะขึ้นศูนย์กัน ถ้าขึ้นตำแหน่งผู้บริหารศูนย์นะคะ ก็คือตอนเดือนธันวา 56 สังเกตนะคะ กันยาเป็นหน่วย สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาภาคก็ขึ้นเลยก็คือเป็นตำแหน่งผู้บริหารศูนย์ตามสูตรเลย กันยาตุลาพฤศจิกาแล้วก็ขึ้นหน่วยขึ้นศูนย์เดือนที่ 4 นะคะ ถ้าจะขึ้นศูนย์ น้องๆหน่วยฟังเลยนะคะ ถ้าจะขึ้นศูนย์เมื่อวานภาคพาราดอนพูดไปเยอะแล้ว ก็คือคุณจะต้องเป็นหน่วยอย่างน้อยๆ3 เดือนสะสมคอมมิชชั่น 75,000 แล้วคุณก็จะได้ขึ้นตำแหน่งผู้บริหารศูนย์มีตัวแทนที่เป็นหน่วยที่แยกออกจากตัวเราอีก1 คน ภาคก็ขึ้นตำแหน่งผู้บริหารภาคอะค่ะ เป็นศูนย์ตอนเดือนธันวา 56 ขึ้นเป็นผู้บริหารภาคมิถุนา 58 กี่เดือนคะ ปีครึ่งค่ะ ปีครึ่งก็ขึ้นตำแหน่งผู้บริหารภาคเลย หลังจากนั้นมาปุ๊บภาคก็ขึ้นตำแหน่งผู้จัดการภาคเป็นภาคไปผู้บริหารภาคแล้วก็ขึ้นผู้จัดการภาคตอนธันวา 58 เดือนธันวาถูกโฉลกมากเลยค่ะ เป็นศูนย์ก็ตอนธันวา เป็นผู้จัดการภาคก็ตอนเดือนธันวา แล้วก็ขึ้นตำแหน่งผู้จัดการภาคอาวุโส ภาคอาวุโสต้องเป็นยังไงคะ ก็ต้องแยกภาคออกจากตัวเราไป อย่างน้อยๆ1 ภาคใช่ไหมเอาที่เรารู้แบบคร่าวๆ ก็คือเป็นผู้จัดการภาคอาวุโสภาคก็ได้แยกภาคไป1 ภาคนะคะ แล้วก็เป็นผู้จัดการภาคอาวุโสตอนกรกฎาคม 62 ก็แสดงว่าเป็นเดือนนี้เมื่อปีที่ แล้ว โอเคไหมอย่างนั้นวันนี้เราคุยกันตรงนี้เอากระชับกระชับภาคเล่าแค่ปีเดียว ตอนที่ภาคเป็นผู้จัดการภาคอาวุโส เล่าตอนช่วงเดือนกรกฎาคมช่วงที่ภาคกำลังจะขึ้น ที่จะแยกภาคอีกคนนึงว่าสร้างคนยังไง เพราะว่าแยกภาคภาคหนึ่งอะ ในภาคนั้นก็ต้องมีศูนย์ทั้งหมด5 ศูนย์ แล้วศูนย์ก็ต้องมีหน่วยอีกถูกไหมคะมีหน่วยแยกออกมาอีกถ้าจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการขึ้นตำแหน่ง แต่ว่าตลอดระยะเวลาการทำงาน7 ปี ที่เห็นนี่เป็นรางวัลที่ภาคเคยได้รับได้คุณวุฒินักขายเงินล้าน ได้เป็นได้แชมป์สมิธค่ะรางวัลกาม่าไทยไลท์นะคะแล้วก็ได้เป็นผู้บริหารดีเด่นหลายๆรางวัล7 ปีผ่านไปก็รางวัลที่ภาคได้รับก็คือก็หลากหลายอยู่นะคะไม่ตบมือให้รางวัลนี้นะคะ จะบอกว่าเส้นทางกว่าจะได้รางวัลมานะ ถ้าคิดว่าง่ายมันก็ง่ายง่าย แต่ถ้าคิดว่ายากมันก็ยากยาก แต่ภาคจะบอกว่าไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรง่ายเลยมีหน้าที่อย่างเดียวลงมือทำแล้วก็มีเป้าหมาย เมื่อวานเราเรียนการภาคพาราดอนพูดตลอดว่าทุกคนจะต้องมีเป้าหมาย ลองดูนะคะเป้าหมายภาคจริงๆอยู่ข้างล่างค่ะ